สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนนี้น่ารู้จัก อี พี สาม แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับทุกคนเป็นพี่อ้นนะเป็นเพื่อนของเมืองเองเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขากันนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่สวัสดีครับพี่อ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ชื่ออ้นนี่แปลว่าอะไรครับพี่
ไม่มีครับมันก็มาจากพวกสัตว์พวกอะไรเงี้ยครับผมเป็นพวกตัวอ้นอะไรเงี้ยครับผมใช่
ตัวตัวอ้นมันเป็นยังไงครับ
ก็เป็นหนูเนี่ยเป็นหนูปกติเลยครับผม
<laughs> โอเค
ตัวอ้นน่ารักน่ารักเหมือนหนูเลย
แล้วพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนบุรีรัมย์ครับผมเกิดบุรีรัมย์โตบุรีรัมย์เลย
แล้วตอนสมัยเรียนเนี่ยพี่เรียนที่ไหนครับพี่
เอ่อตอนเรียนใน story ตอนเรียนจะจะยาวหน่อยครับประถมเรียนที่บุรีรัมย์ครับผม
อืม
แล้วก็ มีการขยับขยายมาตามคุณพ่อคุณแม่ขยับมาเรียนที่ชลบุรีที่พัทยา ก็ต่อพัทยาได้ประมาณมัธยมปลายถึงประมาณม สี่แล้วก็ไป ไปต่อที่กลับไปต่อที่กระสังที่บ้านเกิดอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อจบจนจบปริญญาตรีอะครับผมใช่
อืมอืม แล้วชีวิตในวัยเรียนพี่เนี่ยมีอะไรสนุกมันๆที่จำไม่ลืมบ้างไหมครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
มีอะไรสนุกมันๆใช่ไหมครับช่วงวัยเรียนก็จะเป็นก็ปกติทั่วไปของวัยรุ่นนะครับผมก็มีการไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เป็นตามสไตล์ของนักศึกษาเนาะ
ใช่ อืม
ก็ไม่มีอะไรที่แบบตื่นเต้นเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
พี่เรียนคณะอะไรยังไงบ้าง
พี่เรียนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับผมเรียนสาขาการพัฒนาสังคมครับผม
อืม
ก็เป็นการพบปะกับชาวบ้านการลงพื้นที่ไปดูพวกชาวบ้านความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็จะได้เอามาพัฒนาแนวคิด หาจุดแข็งจุดอ่อนเพื่อที่จะไปพัฒนาในหมู่บ้านของเขาอะไรเงี้ยครับผม
แล้วแล้วพี่จบมาเนี่ยทำงานอะไรอยู่ครับปัจจุบันทำงานอะไรอยู่
จบมาใช่ไหมครับก็ให้ทายครับผมว่าทำงานอะไร เรียนสังคมศาสตร์
สังคมศาสตร์เนาะ
ใช่ครับ
มูลนิธิหรืออะไรเปล่าครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ก็จบมาก็จะเป็นการต่อยอดในธุรกิจของครอบครัวใช่
อืม
ก็ครอบครัวพี่ก็เป็นผู้รับเหมา ในการตกแต่งภายในพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยผมใช่พี่ก็มาในสายชอบในการ ออกแบบศิลปะเนี่ยก็มาสาย interior design ครับ
อืม
ก็ไม่ตรงสายกับการเรียน
ก็คือปัจจุบันพี่ก็ประกอบอาชีพ Interior Designer อยู่
ใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วถ้าใครอยากเรียน Interior Designer เนี่ยพี่พอจะมี วิธีการแนะนำเขายังไงบ้างใช่ครับเนี่ย็
แนวทางใช่ไหมครับ ก Interior Design เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากครับผมก็มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าคนที่รักในศิลปะอะไรเงี้ยครับผมชอบในการคิดจินตนาการ ดีไซน์อะไรเงี้ยครับผมใช่ก็
อืม
เริ่มจากของพี่ก็จะเริ่มจากการศึกษาดูคลิปอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติการสอนใน YouTube Facebook อะไรเงี้ยครับผมใช่ก็ศึกษาด้วยตัวเองก็ศึกษาก็
ครับ อืม
มีการลงมือทำจริงๆรับงานจริงๆอะไรเงี้ยครับผมใช่มันก็มีข้อผิดพลาดบ้างในการทำงานก็เอามาปรับปรุงแก้ไขเรื่อย
อืม แล้วชีวิตความรักพี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ๆชีวิตความรักตอนนี้ก็โอเคครับผมก็ทรงตัวดีใช่
<laughs> happy มีความสุข
happy มีความสุขใช่ครับ
พี่บอกข้อดี ของตัวเองและข้อเสียของตัวเองให้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
ข้อดีของพี่พี่ก็จะเป็นคนที่แบบ เออเอางานครับผมใช่ถ้าถ้าทำการทำงานก็จะเป็นคนที่เอางาน ก็ไม่มีบ่นไม่มีอะไรก็ไปสั่งอะไรก็จะทำให้ได้ตามที่สั่ง ก็มีความรับผิดชอบในการงานนะครับ
ครับ
ข้อเสียก็จะเป็นแบบ เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเป็นคนแบบ introvert หน่อยไม่ค่อยพบปะ สังสรรค์กับคนอื่นอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วนิยามของคำว่าความสุขสำหรับพี่อ้นคืออะไรครับพี่
ความสุขสำหรับพี่เหรอครับ
ครับ
ความสุขสำหรับพี่ก็ถ้าเป็นความสุขจริงๆก็อยาก
เห็นแมนยูได้แชมป์
ใช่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 เลยแต่ก็ยากครับช่วงนี้ยากจริงๆ
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหวครับช่วงนี้ไม่ไหวการได้เห็นครอบครัวของตัวเองอะครอบครัวของตัวเองครอบครัวของคนที่เรารักได้มีความสุขได้พบปะได้อยู่หน้าคบหน้าคบตาพร้อมกันอะไรเงี้ยครับผมใช่แค่นั้นก็มีความสุขแล้วก็การไม่มีหนี้ไม่มีสินก็ใช่
อืม อ๋อ แค่นั้นก็ happy แล้ว
แค่นั้นก็ happy แล้วครับ
และนิยามของคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตสำหรับพี่อ้นคืออะไรครับ
ถ้าให้นิยามความสำเร็จก็แค่อยากมีความสุขกับครอบครัวแค่นั้นพอ
ครับ
นี่คือความสำเร็จความสุขของพี่แล้ว
แนะนำหน่อยสำหรับคนที่ยังสู้ชีวิตคนที่ต้องการจะหาเงินอะไรอย่างเงี้ยพี่มีแนวทางแนะนำเขายังไงบ้างครับ
ครับ ก็ด้วยยุคสมัยนี้มันเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่เนาะครับมันก็จะเหมือนปีปีที่มันเคยวิกฤตของปีสี่สิบเมื่อก่อนก็อยากให้ทุกคนสู้ครับสู้กับงานไปก่อนใครมีงานตอนนี้ก็กอดงานตัวเองไว้ก่อนครับ
ครับ อืม
ต่อให้งานมันหนัก หนักหนาต่อให้ผู้ ผู้คนมันไม่ happy กับที่ทำงาน มันก็ต้องเข้มแข็งไว้ก่อน
ครับ
ก็มองคนข้างหลังเราเป็น เท้าหน้าเราก็ต้องสู้ไปก่อนครับอดทนไปก่อน
ครับผม ขอบคุณพี่อ้นมากๆครับที่เป็นเกียรติมา
ได้ครับยินดีครับผมครับผมครับ <laughs> ยินดีครับ
ร่วมในรายการของผมแล้วก็ แขกรับเชิญผมก็จะมีมอบเสื้อ
โอ้ ยสวยสวยน่าจะเอาเมนยูมานะ
ช่อง โอ้เดี๋ยวผมไปปาทิ้งแป๊บ เสื้อช่องนักบินทำคอนเทนต์นะครับทุกคน
ครับโอ้ยสวยมากครับผมเอาไปใส่แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ครับพี่อ้น ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี